สวัสดีครับวันนี้มีทัศนคติของชาวกัมพูชายูเนสโกขึ้นทะเบียนมวยโบกาตอเขมรเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ สื่อกัมพูชารายงานว่าเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาคณะกรรมการยูเนสโกได้มีมติให้ขึ้นทะเบียนกุนโบกาตอหรือศิลปะการต่อสู้กัมพูชาหรือที่รู้จักกันว่ามวยเขมรในรายการตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติโดยสื่อกัมพูชาระบุว่ากุนโบกาตอเป็นศิลปะการต่อสู้แบบโบราณที่คนเขมรใช้ป้องกันตัวจากสัตว์ป่าซึ่งคำว่ากุนโบกาตอมาจากการผสมกันระหว่างคำว่ากุนที่แปลว่าศิลปะการต่อสู้โบกที่แปลว่าทุบหรือกระแทกตอที่แปลว่าสิงโตโดยท่าทางการต่อสู้ของศิลปะป้องกันตัวชนิดนี้พบเห็นเป็นภาพแกะสลักบนกำแพงอังกอร์วัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 7 จากเพจข่าวคาแมเดลี่ก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมองมาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านแรกครับในที่สุดโบกตก็ได้ออกสู่สายตาชาวโลกต่อไปก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและคนกัมพูชาทุกคนที่ต้องร่วมกันโปรโมทผลักดันโบกตให้คนทั่วโลกยอมรับและศึกษาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต้องมีแค่โบกตเท่านั้นที่เป็นหนึ่งเดียว ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับคนกัมพูชาทุกคนที่โบกตได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกและขอแสดงความเสียใจกับคนในประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศด้วยที่ต้องยอมรับความจริงอย่างเจ็บปวดก็หวังว่าพวกคุณจะผ่านมันไปได้ ท่านต่อไปครับ และแล้วก็มาถึงวันนี้วันที่ศิลปะวัฒนธรรมกัมพูชาได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกระดับโลกโดยที่ไม่ต้องไปร่วมขึ้นทะเบียนกับประเทศไหนโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศที่คอยจะเคลมและแจมอยู่ตลอดเวลา ท่านต่อไปครับ ถึงเวลาแล้วที่ชาวโลกจะได้รับรู้ถึงศิลปะวัฒนธรรมกัมพูชาหลังจากที่จมปักอยู่กับสงครามกลางเมืองมาหลายสิบปีและต้องใช้เวลาอีกหลายสิบปีในการฟื้นฟูถึงแม้ว่าอาจจะถูกขโมยไปบ้างจากประเทศเพื่อนบ้านแต่ก็ยังพอมีเหลือ ท่านต่อไปครับ การที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนโบกาตอเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนั่นคือการชี้ชัดของยูเนสโกว่ามวยโบกาตอคือต้นกำเนิดของมวยไทยและมวยลาวไม่รู้ว่าคนไทยและคนลาวจะยอมรับไหมส่วนคนเขมรยอมรับเพราะมันคือเรื่องจริง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เชื่อว่าคนเขมรทุกคนยอมรับว่ามวยโบกาตอคือต้นกำเนิดของมวยไทยและมวยลาว ส่วนคนไทยและคนลาวคงไม่ยอมรับ โดยเฉพาะคนไทยพวกเขาคงคิดว่ามวยไทยคือสมบัติมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกเขา ท่านต่อไปครับ การแข่งขันกีฬาซีเกมที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพมวยโบกาตอกัมพูชาต้องได้เหรียญทองทุกประเภท เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และจะได้ประกาศความยิ่งใหญ่ของมวยโบกาตอให้อาเซียนได้รับรู้อีกด้วย ท่านต่อไปครับ การที่มวยโบกาตอได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็จะทำให้มีโอกาสได้บรรจุเข้าร่วมแข่งขันในรายการระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเอเชียนเกมและโอลิมปิกเกม ถึงตอนนั้นกัมพูชาจะได้เหรียญทองจากเวทีระดับโลกโดยไม่ยากเย็นเท่าไหร่นัก ท่านต่อไปครับ มวยโบกาตอกัมพูชามาช้าแต่ดังกว่ามวยไทยเพราะได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ คำว่ามวลมนุษยชาติมันยิ่งใหญ่นะ ถามจริงมีศิลปะการต่อสู้ของชาติไหนบ้างในอาเซียนที่ทำได้ ท่านต่อไปครับ กัมพูชายื่นขอขึ้นทะเบียนมวยโบกาตอกับยูเนสโกตั้งแต่ปี 2008 รวมครั้งนี้ก็ 3 ครั้ง 2 ครั้งแรกติดปัญหาโคโรนาไวรัสแพร่ระบาดและมีประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศที่ไม่เห็นด้วย ครั้งที่ 3 ในปีนี้ยูเนสโกก็ประกาศขึ้นทะเบียนให้อย่างเป็นทางการ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า คงไม่ต้องบอกนะประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศคือประเทศไหน ไม่เป็นไรยังไงโบกตก็ได้ขึ้นทะเบียนแล้วต่อไปชาวกัมพูชาทุกคนต้องช่วยกัน อนุรักษ์ผลักดันให้โบกตเป็นศิลปะการต่อสู้ระดับชั้นนำของโลกให้ได้ ท่านต่อไปครับ ขอบคุณคณะกรรมการยูเนสโกทุกคนที่มีมติให้มวยโบกตขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ มวยโบกตคือศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่ดีที่สุดในอาเซียนและระดับโลก ของจริงมาแล้วของก๊อปปี้หลบไป ท่านต่อไปครับ วันนี้เป็นวันที่ชาวกัมพูชาทั้งประเทศได้ยืนอยู่ในเวทีระดับโลกอย่างภาคภูมิใจ ศิลปะวัฒนธรรมกัมพูชายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก ขอให้รัฐบาลเร่งดำเนินการเดี๋ยวจะมีบางประเทศมาเคลมและแจมด้วย ท่านต่อไปครับ ต่อไปเมื่อเจอชาวต่างชาติฉันจะถามพวกเขาว่า you know มวยโบกาตอกัมพูชา ถ้าตอบไม่รู้จักก็จะบอกพวกเขาว่ามวยโบกาตอกัมพูชาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ และแนะนำให้พวกเขาไปเรียนที่กัมพูชาไม่ใช่ไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ กัมพูชาควรประกาศให้วันที่ 29 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันมวยโบกาตอนะ เพื่อเป็นการให้เกียรติและย้ำเตือนให้คนกัมพูชารู้สึกรักและภาคภูมิใจในศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวประจำชาติ จะได้ช่วยกันรักษาและส่งเสริมสืบต่อไป จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยควรมีวันมวยโบกาตอขนาดคนไทยยังประกาศให้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมวยไทย ซึ่งมันก็ได้ผลในเรื่องของการอนุรักษ์และการโปรโมท ถ้าจะผลักดันมวยโบกาตอให้ไประดับโลกต้องสร้าง story ท่านต่อไปครับ ขอบคุณบรรพบุรุษเขมรที่ได้สร้างมวยโบกาตอเอาไว้ให้ลูกหลานชาวเขมร ถึงแม้หลายสิบปีที่ผ่านมาจะมีประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศที่ขโมยเอาไปดัดแปลงก็ตาม แต่วันนี้พวกเราชาวเขมรทุกคนรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ท่านต่อไปครับ ถ้ามวยโบกาตอไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่ดีและมีประสิทธิภาพที่สุดก็คงไม่สามารถยืนหยัดอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ เพราะความร้ายกาจของมันจึงทำให้คนยังเรียนรู้เพื่อเอาไว้ป้องกันตัว ถ้าไม่ดีจริงคงไปเรียนของประเทศเพื่อนบ้านแล้ว ท่านต่อไปครับ ดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้ในอดีตเป็นพื้นที่ป่าดงดิบเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ที่ดุร้ายโดยเฉพาะสิงโตที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าป่า ดังนั้นบรรพบุรุษเขมรจึงได้คิดค้นมวยโบกาตอขึ้นมา เพื่อเอาไว้ต่อสู้กับสิงโตและยามศึกสงคราม ท่านต่อไปครับ มวยโบกาตอกัมพูชาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ แล้วก่อนหน้านั้นมวยไทยก็ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อยากรู้ว่าสองรายการนี้ต่างกันอย่างไรมีใครรู้บ้างช่วยบอกที จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า ต่างกันโดยสิ้นเชิงมวยโบกาตอกัมพูชายูเนสโกองค์กรระดับโลกขึ้นทะเบียนให้ แต่มวยไทยเป็นแค่การขึ้นทะเบียนกันเองภายในประเทศไทยเท่านั้น ดังนั้นถ้าว่ากันด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีมวยโบกาตอกัมพูชาเหนือกว่า ท่านต่อไปครับ ถ้าในอดีตไม่มีการใช้ปืนเป็นอาวุธแต่ใช้ศิลปะการต่อสู้มือเปล่าก็คงสู้มวยโบกาตอไม่ได้ อาณาจักรขอมโบราณคงไม่ตกเป็นประเทศราชให้อาณาจักรสยาม และประเทศกัมพูชาก็คงไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของนักล่าอาณานิคมตะวันตก ท่านต่อไปครับ เสียดายที่มวยโบกาตอน่าจะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเร็วกว่านี้ไม่อย่างนั้นป่านนี้คงดังไปทั่วโลกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรถึงจะช้าก็อยู่ระดับที่สูงกว่าศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของประเทศเพื่อนบ้านบางประเทศ ที่ก๊อปปี้ไปจากพวกเรา ท่านต่อไปครับ ปีนี้ขนมปังบาเก็ตก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติเหมือนกัน ความจริงน่าจะเป็นวัฒนธรรมร่วมกันระหว่างฝรั่งเศสกับกัมพูชานะ เพราะขนมปังบาเก็ตก็ถือเป็นอาหารเช้าประจำชาติกัมพูชาไปแล้ว ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายครับ วันที่ 29 พฤศจิกายนจะเป็นวันที่ชาวกัมพูชาและคนทั่วโลกที่รักและชื่นชอบศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว จะต้องจดจำว่าวันนี้เป็นวันที่ประเทศกัมพูชาได้ประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ว่า มวยโบกาตอเป็นอีกหนึ่งศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่ดีที่สุดในโลก นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวกัมพูชา ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ